สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับผมก็จะนำข้อมูลของน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับล่าสุดมาให้ท่านได้รับทราบกันนะครับทั้งนี้ก็โดยการประสานงานกับทางด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ข้อมูลล่าสุดณเวลา สิบสามนาฬิกาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมคือวันนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มีหนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างครับ เมื่อวานนี้ก็มีน้ำ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างเช่นเดียวกันนะครับระดับน้ำก็คงที่แล้วนะครับ โดยเมื่อวานครับที่เขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำไหลเข้าอ่าง ยี่สิบสองล้านแปดแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรครับ โดยเมื่อวานซืนก็มีน้ำไหลเข้าอ่าง สามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่า สามสิบเก้าล้านสี่แสนลูกบาศก์เมตรครับสรุปแล้วคือน้ำไหลเข้าอ่างน้อยกว่าเดิมประมาณ สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรครับก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องที่กำลังประสบกับอุทกภัยอยู่ในขณะนี้ทั้งเหนือเขื่อนแล้วก็ใต้เขื่อนนะครับ วันนี้ครับการปล่อยน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์ก็ปล่อยตามมติของคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เฉพาะกิจของจังหวัดขอนแก่นครับโดยมีการปล่อยน้ำ ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่น ลูกบาศก์เมตรครับเมื่อวานก็ปล่อย สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรครับก็ปล่อยทางอาคารระบายน้ำล้นหรือว่าสปิลเวย์ครับ ทางด้านอากาศครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์อากาศว่าในวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ขอนแก่นนะครับและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเหมือนเหมือนกันครับคือจะมีฝนฟ้าคะนองก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็ถือว่าน้อยนะครับไม่ทราบว่าจะตกตรงจุดไหนบ้างนะครับอันนี้ก็นำมาสรุปให้ท่านได้รับทราบกันนะครับถ้าหากว่าท่านสนใจข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ก็ติดตามรับฟังได้ในช่อง YouTube ของธีระพงษ์ โสดาศรีนี้นะครับผมก็จะนำมาสรุปให้ท่านได้รับทราบกันจนกว่าสภาวะของน้ำจะเข้าสู่ปกติสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ